ครับเราจะปล่อยบั้งไฟเบอร์176นะครับ176นะครับน้องเอิญท่าราชนะครับพร้อมนะครับ1 2เอาดูหน่อยเจ้า เช็คเลย เช็คเลย
ครับใจเย็นครับใจเย็น
นับ 3ก่อนนะครับไปจุดครับ
ขอให้ผู้ปล่อยบั้งไฟบอกว่ากดค่อยกดนะครับถ้างั้น ผู้ที่รับอยู่ปลายทางนะครับความเสี่ยงจะสูงมาก นะครับ
ครับต่อไปเราจะปล่อยบั้งไฟเบอร์178นะครับ178เฮงหลายนะครับ4นะครับลอตเตอรี่นะครับพร้อมนะครับ1 2 3กดครับ ครับของสายันนะครับเจ้าบาดาลนะครับ
ของสายันมาเนี่ย
เป็นยอดของเงิน